สารภาพเลยว่าตอนผมเด็กๆอ่ะ มันจะมีเรื่องที่ผมเข้าใจผิดอยู่เรื่องหนึ่งก็คือซูเปอร์เซนไตมันจะมีบางขบวนการที่ผมเข้าใจผิดว่าส่วนที่เป็นดวงตาไอ้ที่เป็นแถบดำๆอ่ะมันเป็นส่วนปาก แล้วกว่าจะรู้ว่าตัวเองเข้าใจผิดมาตลอดก็ตอนโตนี่แหละครับ คลิปนี้ก็จะเป็นการบอกว่าซูเปอร์เซนไตเรื่องไหนบ้างที่ผมเคยเข้าใจผิดว่าส่วนที่เป็นดวงตาเป็นส่วนปากบ้าง ก็ถือว่าเป็นการแชร์ประสบการณ์อย่างหนึ่งของผมแล้วกัน จะมีขบวนการไหนบ้างก็ไปชมกันเลยครับ จูเรนเจอร์ขบวนการนี้ผมก็เคยพูดไปแล้วนะ ในคลิปที่เกี่ยวกับปากอะ่ะ เอาจริงๆ ถ้ามองใกล้ๆ มันยังพอดูออกว่าส่วนไหนเป็นดวงตานะครับ แต่ถ้ามองไกลๆอ่ะ ผมจะมองส่วนที่เป็นหน้าไดโนเสาร์ว่าเป็นดวงตาก่อนอย่างแรกเลย แล้วส่วนที่เป็นดวงตาที่เป็นแถบดำๆอะครับ คือมันดีไซน์มาจากปากไดโนเสาร์ด้วย เลยยิ่งเข้าใจผิดกันไปใหญ่เลยอ่ะ เมกาเรนเจอร์ขบวนการนี้ก็ยอมรับเลยว่าตอนผมดูครั้งแรกอ่ะ ผมเข้าใจผิดว่าส่วนที่เป็นแถบดำๆที่เป็นดวงตา มันคือปากเหมือนกับคนที่อ้าปากค้างตลอดเวลาครับ คือมองเป็นส่วนปากทั้งที่ส่วนที่เหลือ มันไม่มีความเป็นดวงตาเลยครับ แต่ผมก็ยังมองมันเป็นปากอยู่ดีอ่ะ คิดดู อ๋อ ขอแถมอีกเรื่องหนึ่งคือมันมีช่วงหนึ่งที่ผม search หาเมกาเรนเจอร์ใน Google พิมพ์เป็นภาษาไทยด้วย แต่สิ่งที่ได้คือเดกะเรนเจอร์มาเป็นแถบเลยครับ งงมากเลยตอนนั้น กิงกะแมนเรื่องนี้ก็กรณีเดียวกับจูเรนเจอร์เลยครับ แต่หนักกว่าตรงที่ส่วนปากมันไม่ได้ดูเด่นเท่าไหร่ครับ แล้วส่วนหัวที่มีการดีไซน์มาจากสัตว์เทวะในเรื่องอ่ะ มันก็ดูเด่นมากด้วย ก็ทำให้ผมเข้าใจผิดว่าส่วนที่เป็นดวงตาเป็นส่วนปากไปโดยปริยายครับ แค่นั้นแหละ กาโอเรนเจอร์เรื่องนี้ผมชอบมากเลยครับ แถมเชื่อสนิทใจด้วยว่าส่วนที่เป็นตา มันเป็นปากของกาโอเรนเจอร์จริงๆ ก็ดูดีไซน์สิครับ คือดีไซน์ออกมาแบบเหมือนตั้งใจทำให้ส่วนที่เป็นตา มันดูเป็นปากจริงๆอ่ะ เพราะว่าส่วนที่เป็นปากจริงๆของกาโอเรนเจอร์อ่ะ มันไม่เด่นเลยครับ จืดกว่าจูเรนเจอร์แล้วก็กิงกาแมนอีก ต่อให้โตแล้วแล้วกลับมาดูอีกทีอ่ะ ผมก็ยังคิดว่าไอ้ส่วนตรงนั้นอ่ะ มันเป็นปากอยู่ดีอะครับอาบะเรนเจอร์เป็นขบวนการไดโนเสาร์เรื่องที่ 2 ที่ดีไซน์ถือว่าพัฒนามาจากจูเรนเจอร์ได้ค่อนข้างดีนะครับ ส่วนดวงตาก็ถ้าไม่บอกก็ไม่รู้นะว่ามันเป็นตา คือดูดีไซน์สิครับ คือมันดีไซน์ออกมาเป็นปากไดโนเสาร์ชัดๆเลยอ่ะ มันแทบไม่มีความเป็นตาเลยครับ และถ้าถามว่าใน 5 คนเนี่ยดีไซน์ของใครมีความเป็นตามากที่สุด ผมก็ขอยกให้อาบาเรคิลเลอร์ครับ คือดีไซน์ของอาบาเรคิลเลอร์อ่ะมันดูเป็นตาสุดใน 5 คนนี้แล้วอ่ะ และเรื่องสุดท้ายเดกะเรนเจอร์ก็ต้องขอกราบอภัยแฟนๆเดกะเรนเจอร์ทุกท่านด้วยนะครับ ยอมรับเลยว่าตอนที่ผมเห็นดีไซน์ครั้งแรกอะแค่ 5 คนแรกก่อนนะ ดีไซน์ส่วนดวงตามันเหมือนปากจริงๆอะครับ คืออารมณ์มันคล้ายกับคนที่กำลังฉีกยิ้มกว้างอยู่ประมาณนั้นนะครับ ซึ่งก็กรณีเดียวกับเมกะเรนเจอร์นะครับ ที่ผมมองส่วนดวงตาเป็นส่วนปากทั้งที่ดีไซน์ส่วนอื่นอ่ะ มันไม่มีความเป็นดวงตาเลยอ่ะ ก็จะประมาณนี้นะครับ อย่างที่บอกไปครับ นี่เป็นเพียงความเข้าใจผิดของผมในสมัยก่อนเท่านั้น ตอนนี้คือหายเข้าใจผิดเรียบร้อยแล้ว ก็นั่นแหละครับ คือคนเรามันมองผิดกันได้อะ แล้วใครที่เคยเข้าใจผิดอะไรประมาณนี้ก็ลองคอมเมนต์แชร์ประสบการณ์กันได้นะครับ และถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แชร์และกดติดตามช่องของผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ